สวัสดีค่ะ ชื่อครูต้อยนะคะ นางอรุณีวงศ์ประสิทธิ์ค่ะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันสอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอนุบาลเมืองพะเยาบ้าน Thokwak แนวคิดในการทำงาน จงทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดชีวิต เพื่อที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา สิ่งที่ต้องการพัฒนา ข้าพเจ้าอยากเรียนรู้เรื่องนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up.
วันนี้จะมารีวิวขนมปังสังขยาบ้านครูชูเกียรติค่ะ อร่อยนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ สนใจติดต่อได้นะคะ
Wanna say to me now. I wanna wake up with.
ขนมเจ้านี้เขาอร่อยจริงๆนะคะ ทานแล้วนุ่มละมุนลิ้น สนใจติดต่อครูชูเกียรตินะคะ
เวลาพัก นึกถึงสวีทไทม์